สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้เราก็จะมา สามหนึ่ง กับโปนะครับด้วยทางผมจะมีแป๋มวัดดวงแล้วก็เบสมี่นะครับแล้วก็ผมเองนะครับโจโจ้ส่วนโปนะครับก็จะเป็นเด็กไม่รู้ว่ากี่ขวบนะครับน่าจะประมาณสิบสองนะฮะฟังจากน้ำเสียงก็ก่อนที่จะได้ สามหนึ่ง กับน้องนะครับพวกเราได้สุ่มห้องไปเจอน้องนะครับก็เลยขอที่ติดต่อมาเพื่อจะมาดวลกับน้องนั่นเองนะครับทุกคนโอเคนะครับท่านผู้ชมทุกคนนะฮะฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับด้วยการกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับน้องๆไปลุยกันเลยนะครับไอโปนะมันเข้าดิสมายังฮัลโหลได้ยินไหมไอโปน้อง
ไม่ได้ยิน
ใช่ไหม
เข้าแล้ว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 ผมดึงมันเข้าแล้วพี่ผมดึง
ไม่ได้ยิน
เออ
มันเข้าแล้ว
เออ เอ้าลืมซื้อไอวอชิบหายกูอุ้ย
เออว่ะลืมว่ะ
เอ้าชิบหายกู
เออลืมเหมือนกันว่ะพี่
อันนี้
ลืมก็บ้าแล้วครับผม
มาดิน้องอยากเจออยู่น้องมาดิน้องวับมาดิน้องวับมาเถอะ
โอ้
อยากโดนยิงหัวแบบกระบาลโยกอ่ะไหนอ่ะ
ในโปรมันทำอะไรได้บ้างอะโปรอะ
เออ
ไหนอะ
อยากเจออยู่ว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ย
เอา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 
สภาพทีมไม่น่าไหวนะครับตอนนี้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้เฮ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น
เอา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 เดินไปคนเดียวอ่ะใจเย็นอะไรอ่ะ
อะไรวะมันยิงได้ไงวะ
เฮ้ยมันลอยมันลอยมันบินมันบินเลย
เออเออเอาเอา
เฮ้ยมันบินมันบินมันบิน
มันบินเหรอมันบินเหรอโอ้ย
เลยไหนอะไรอะ
เอาดิงานหัวเลยงานหัวเลยโอ้โหปืนโอ้โห
อุ้ย อุ้ยเอ
โอ
กระจ้อกจังวะ
ทีมแบบ ทีมกระจอกเกินนี่แหละให้แบบมาดวงแบกนะครับต่อไป
เอาดิแปะมาดวงเอาดิแปะมาดวงอะเอาเอาทำไงทำไงเอาโปมาลงเอาโปมาลงใส่ดิใส่ดิ
อ อะไรเดีย เนี่ยแบบว่าดวงอะ
เอาแปะมาดวงอะ
ไม่ต้องบอกครับไม่ต้องบอกครับ
ไหวหรือเปล่าแปะมาดวงอะเอาเอาเอา
ตาครับ
แบบว่าดวงทำอะไรได้บ้างอะ
เอาเอาเอาแบบสู้สู้เอาแบบสู้สู้
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับ
ตายกูว่าตาย
ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกเอาจริงไม่ไหวหรอกเอาเอาจริงเอาไม่ไหวหรอกโผล่หัวไปก็ตายแล้วนั่นไงนั่น
กูว่าตายเฮ้ย แอบโปแอบ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะตายแล้วน้องน้องวับใส่เลยน้องน้องวับเลยวับได้ไหมโปรวับได้เปล่า
แล้วขอแล้วขอ ลอยลอยลอยเหาะเลยน้องเหาะเลย
ลอยเอาดิเอาดิน้องเอาดิเอาดิเอาดิ
ยิงทะลุมาดิยิงทะลุมาดิเก่งยิงทะลุมาดิ
เอาดิน้องใส่เลย
เหาะเลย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 
ตาย ตายตายเหาะ
มาดิ
เหาะก็ตายอ่ะจังหวะนั้นอ่ะตายเรียบร้อย
โอ้ ยิงหัวไม่แตกได้ไงอ่ะไอ ไอ
บอกแล้วเราต้องวางแผนนะมันต้องวางแผนดีๆเว้ยแผนยังไงวะ
โอ้อะไรครับเนี่ย คือทีมกระจอกเกินจริงๆจะไปล้มโปแต่แบบ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
อะไร
มีฝีมือแค่คนเดียวอ่ะมีแค่แปม
ไม่เกี่ยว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 
อุ้ย
วัดดวงที่มีฝีมืออ่ะ
อุ้ยหลบอยู่หลัง
ใช่ครับใช่ครับ
เออเขาเรียกเขาเรียกว่าเล่นแบบใช้สมองเล่นครับไม่ได้ใช้คำคำป้อคำจา
รถอ่ะเฮ้ย ไม่ไม่ไม่คุณคุณหลบอยู่หลังรถอ่ะ
อากาศเล่นนะเนี่ยเออไม่อยากคุยกับมงกุฎไก่นะ
มาวะ โอ้ยมงกุฎไก่อะไรน้อง มงกุฎไก่อะไรน้อง
แต่ว่าปิดตัวเองเรื่องหนึ่ง
เอาเอาอุ้ยกลัวเหรอเอากลัวเหรอใครกลัว เมื่อกี้ใครปิดตัวเองอ่ะ
เออเออ เออเออเราไม่กลัวนี่หว่าเออเออลืมไปว่าเราไม่กลัว
เออเออ เออเราไม่กลัวเอาไปดิไปดิแปลว่าดูเอาไปดิไปก่อนดิไปดิ
ออกไปดิแบบว่าดวงเก่งอ่ะเออไปดิไปดิ ไปดิไปดิ
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นครับไม่จำเป็นไม่จำเป็นต้องบอกครับผม
ไปดิ
เออไปกลัวดิ
พี่ปายผมไม่จำเป็นต้องบอกครับไม่จำเป็นต้องบอกครับ
ไปดิไปดิเออ
ไปกลัวดิ เออไปอ่ะตามไปแล้วอ่ะ
เอาดิ เอาเอาเอาคนตึงล่วงเอาซุปหน่อยซุป
เอออุ้ย โอ้
เฮ้ยดึงได้ดิน้องน้องดึงดึงดึงน้องไป
หน่อยนะ
โอ้อะไรเดีย
เฮ้ยเราไม่มีแผนล้มโปรเลยหรอวะโอ้
โอ้ยมีมีมีแผนเราละตั้งเยอะแผนเราเยอะแผนเราเยอะอยู่แล้วไม่ต้องห่วง อุ้ยเต็ม เก็บนั่นน่ะ
ยิงมันยิงมันยิงโดนร้อยเปิดต้องเราที่ไม่เราต้องยิงพร้อมมันเลย
โอ้ยเฮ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมวิ่งเร็วผมวิ่งเร็วเฮ้ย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 
อุ้ย
เฮ้ยโปรมันวิ่งเร็วโปรมันวิ่งเร็ว
โอ้โห
โอ้โหเอ็ดเค
เร็วเกินบางทีอ่ะ
เอ็ดเคเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไหวได้ไงแล้ว
ไหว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  ไหวไหว
มาช่วยหน่อยดิเฮ้ยโอ้โหตาย
ไหวไหวไม่ตาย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 ติดหัวติดหัวติดหัว
เอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ติดมีแต่แปมวัดดวงยิงคนเดียวครับผมดู damage ดูดู damage
มันจะให้ยิงติดยังไงเราแม่งปา
เออดิ
The Flash อ่ะกูคิดว่า
เอาเอามัน
The Flash
เออ
มันมัน The Flash ผมยังยิงโดนดูครับดูครับผมยังติดหัวเลยเมื่อกี้
ว่าไม่เองเองอยู่ในระยะไกลไง
ยิงกระจอกเกิน
โอ้
จะให้แปมวัดดวง
ฮะ
ไม่น่า
มาแบกสู้ปอ
อะไรอะไรนะน้องน้องเล่นโปรอะไรน้อง
ไม่ไม่น่าเปิดโปรทะลุเลย
เออ
อ๋อไม่น่าแบบ
โปรทะลุมันบั๊ก
อ๋อโปรทะลุมันบั๊กเอ้าเอ้ากระจอกจังอ่ะอุ้ย
เฮ้ย เอ้าเอ้ากระจอกเฮ้ยอุ้ย
อุ้ย
ตายแล้วเหรอ
เอ้าตายแล้วเหรออุ้ย
ทีมเราแผนไม่ต้องเน้นฝีมือ
แฟนไม่ต้องแล้ว
โอ้โห
skill play
ซัดแม่งดิ
ไม่ต้องมีแผนครับเออ
ซัดเข้าไปดิซัดเข้าไปดิซัดเข้าไปดิซัดแม่งเลย แค่โปรอะ
เอาดิเอาดิรอรอ
ทำอะไรไม่ได้หรอกเอาจริง น่ะ
เออเอาไปดิไปดิเราสามคนนะเราสามคน
โอ้ย
เอาดิเอาดิ
ผมยิงโดนแล้วคุณยิงโดนมันสักนัดยังครับเออแค่นั้นแหละขนาดมันวิ่งมา
โดนแล้วโดนแล้ว เอ้าก็โดนเหมือนกันนะไอ้บอเอ้า
อุ้ย
ไอ้โดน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 มันโดนมันเหมือนกันโดน
เอ้าอุ้ย โดนมาเกาะมันไม่โดนเลยทั้งในน้อง
ดู damage หน่อยดู damage ขึ้นครับดูน้องไม่โดนโอ้โห
โอ้โหล่อง โปแม่งอยู่ไหนวะ
มันรู้ไหมเนี่ยว่าเราอยู่ในเนี่ย
น้องไม่ยังไม่รู้เลย
เลือดเหลือสองอ่ะบอกคำเดียวว่าเลือดเหลือสอง
น้อง
อุ้ย
บินโอ้ย
โอ้กระจอกเก้ิน
โอ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ โอ้
โอ้ยโอ้ย
โอ้
เกินไปอะเปล่า
คนแม่น
เอ้ยเกินไปเฮ้ยเกินไป
โอ้โปก็เกินไปบางทีอ่ะเออ
อุ้ย
damage หน่อยดู damage ดู damage นะ
ใช่
JOSEY X nine คือแบบก็ไก่สมชื่อโปรตั้งชื่อถูกแล้วนะครับเออศูนย์สามศูนย์นะกระจอกกู
ไม่ไม่ไม่ damage อะคือมันไม่มีผลอยู่แล้วครับน้องมันต้องฆ่าโปรให้ได้ดิน้องเออ
ทำไมพวกพี่สามัคคีคือพังนะ
เอ
มาเถอะมาเถอะ
อนั่นหัวโอ้ยมันหัวเราะเราวะเฮ้ยใส่แม่งดิกูเห็นมึงแล้วไอ้โปมาดิมาดิไอ้โปแม่งหัวเราะกูด้วย มาดิน้อง
ไปกันไปแก๊งแล้วว่ะเออเราไปพร้อมกันดิเราไปพร้อมกันดิ
มาดิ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 ใส่แม่งเลยพร้อมกันเลยเออไม่ไหวจริงๆว่ะอยากตกว่ะเอาจริง
ไม่ไหวจริง อุ้ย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 
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน เห็นปะเห็นปะโอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่กลางถนน อยู่ถนนอยู่ถนน
ซัดเข้าไปใกล้ๆเลยไปใกล้ๆเลยไปใกล้ๆเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยผมติดผมติดอะไรวะเนี่ย
มันมันสแนปมันสแนป
ไอ้แตกแบบมาดูกำจัดโปรเว้ยดูดูดูว่าใครดูว่าใครดูว่าใครด้วยครับกำจัดโปรอ่ะ
เออเออสาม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  เอ อ กระจอกจังอะน้องโอ้โหมีฝีมือแค่นี้หรอครับ
โคตรเก่ง เออดี
เอ็ม วี พีเกมนี้ต้องใครครับแบบวัดดวงนะครับผมคือแบบ JOSEY X nine คือพาละเพื่อนจัดๆเลย
เออ
อะไรอะไรอะไรก่อนอะไรก่อนอุตส่าห์ไปบังกระสุนให้นะเมื่อกี้เออ
ก็เป็นภาระ
โอ้ยอุตส่าห์ไปไปบังกระสุนให้นะเมื่อกี้อืมเอาจริงเรารู้วิธีชนะโปรแล้วเว้ยรอบเนี้ย
ใช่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 
มาเดมาเดโปรอะได้แค่นั้นละน้องเออ
โอ้เออคือโปรมาเอามาตะได้เปล่าโปรอ่ะ
เออเอาประดาไม่ได้หรอกอ๋อเดน้อง
ฟังครับฟังเทพไม่เป็นต้องรวมกลุ่มครับเกมเนี้ยเทพไม่เป็น
อืม
โอ้ยโอ้ยเอาเอา
เฮ้ย เอาเอา
เอาเทพตายแล้วเหรอ
เอาเอาตั้งขาดคำเลยนะ
อุ้ย
ดูพี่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 ผมมาแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งเร็วมันวิ่งเร็วเดี๋ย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 ว
เทพไม่ต้องรวมกลุ่ม
เร็ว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 
เทพเขาไม่ก่อกลุ่มเหมือนอันนั้นนะอันนั้นนะอันนั้นโปรดันไปหายังไม่ไหวแล้วนะโอ้สภาพมีสองคนอย่างดี
อุ้ยอุ้ย
ดูดิดูดิ
รู้แล้วพี่รู้แล้ว
ดูนะ JOSEY X nine ดูทรงยิงไม่ได้ไม่ได้ยิง
เชื่อแล้วเชื่อแล้วเชื่อแล้ว
ใครจะยิงอ่ะใครจะยิงครับโอ้ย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 
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
พี่ยิงดิพี่ยิงดิพี่
โอ้ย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 เฮีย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  เฮียเฮียเฮียเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้โหมันมันมองไอ้มาเฮ้ยเบ็ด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 
เรียบร้อย
สวยสวยสวย
เบ็ดเบ็ด โอ้ยดูอะไรอะน้อง
อุ้ย ปิง เม็ดโยเตก ดูดิโปรไม่ใช้สไน
เออ
เจริญพร
เฮ้ยเรากลัวเหรอเราก็สไนคืนนี่ครับเราก็สไนคืนเลย
โอ้โหมันจะโดนมันไหมล่ะ
เออสไนคืน
เออ ประเด็นนะคือมันจะโดนมันไหมล่ะ
ผมสับสไนเองเกมนะผมสับสไนเอง
เจ๊เอาเรื่องว่ะเออเออเออเอกสับสไนนะส่วนพี่สับล่างก่อน <laughs> คนละเรื่อง
ผม
อะไรอะไรพี่โจพี่โจโสดไม่ใช่หรอจะมาสับรางอะไร
ผมจับลูกซองผมจับลูกซอง
ไม่ไม่ไม่พี่มีแฟนแล้วครับพี่มีแฟนแล้วครับ
พี่โจโสดไม่ใช่หรอ ไอ้ตอแหลจังเขา
เฮ้ย ตอเหล่ตอแหลตอแหลนะครับเออสดไว้ที่หรอพี่โจอ่ะ
ไหนวะเนี่ย
วันนั้นยังทักหาผมอยู่เลยแบบหาสาวพัทยาให้หน่อยวันนั้นน่ะ
เชด
เออ
เชดเชดใส่โยงใส่ยาว่ะเฮ้ยมันไปหาเองเอ้ยอ่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เบสเบสเบสระวังเบส
เฮ้ยไหนไหนไหน
เบสเบสเบสระวังระวังมันไปหาเองแหละเบสเบส
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่หาเองแหละ
มันมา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 หน้าผมหน้าผมเว้ยหน้าผมเว้ย
เฮ้ย ทีมทีมนู้นเขาโปรแน่ๆเลยรู้ด้วยล่ะ
น้องเลยแหละโป้เนี่ยน้องอย่ามาแซะ
ฟังเสียงตีนอยู่กับผมอยู่กับผมอยู่กับผม
เออเออเอออยู่กับเบสแล้วเออเออรู้แล้วรู้แล้วไปใส่แบ็กดิ
ไม่เล่นโปรพี่ผมแค่ลองโปร
เดี๋ยวพี่อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เจ็ด
เอาไปดิเอาไปดิ
ไอ้
เออเออเออ
ไอ้แบบมาดวงโนดึงจริงๆครับแบบมาดวงจริงๆครับ
ลาดลาด ลาดว่ะโอ้ลาดว่ะ
แบบมาดวงสไนสับเม็ด
อู้
โอ้โหแม่งโคตรลาดว่ะ
เดียวเองนะ เออสุดจริงๆ
ลาด
จริง
แบบมาดวงส
เกิน
โคตรรัดเลย
ไนสับเม็ดเดียวจริงๆ
ไม่ไม่ไม่คือลาดลาดเกินเมื่อกี้พอดีแบบพี่เข้ามาแบบอืม
คือฝีมือครับคือฝีมือครับผม
น่าน่าลอก
เอ้ยไม่
ไก่
ลอก
ไหวโปร
โจโจ้มีฝีมือครับไม่ต้องตกใจครับ
น้องน้องวับมาใส่ไอ้คนซื่อแปะมัดดวงนี่น้อง
มีปัญญาหรือเปล่าครับมีฝีมือเอา
โอเค เดี๋ยวดิ
เอาดิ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 เอาเอาไปคนเดียวดิไป
ผมลงหรือเปล่าแค่นั้นแหละเออ
เออ
คนเดียวดิเอาเอาเทพเทพบอกว่าแบบไม่ต้องการกลุ่มอ่ะเอาดิเอาดิเอาดิ
ก็รอดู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 
เบเบ้อย่าเพิ่งไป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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอา
ไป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  โอเคโอเคโอเค
ก็รอดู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 
เอากูยังเอาเอาเอาเดี๋ยวเอาดิเอาดิน้องวับวับไปหับเออเออ เป็นไง
คือแม่งกระจอกเกินแบบไม่กล้ามาต่อหน้าต่อตาต่อฟันกับผมเลยแบบแม่งมาข้างหลัง
เออไฮไลท์เป็นไงคนตึงอะครับน้อง
เรียบร้อยเรียบร้อยแตกเออผมไม่ได้ฆ่า
เปิด
คือมันมีแบบมาดวงดึงเชิงให้
เลยแบบพี่
อุ้ยเอาเอาเอาเทพล่วงง่าย
เฉยๆครับเกมเมื่อกี้
แต่มัดรวมก็แตกจังหวะเนี้ย
จัง เมื่อกี้แตกต่อหน้าต่อตาเลย
เฮ้ยเมื่อกี้ผมดึงเชิงให้ครับถ้าผมไม่ดึง
เออ
เอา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 ใหม่ดิเอาใหม่ดิ
ลูกกระสุนปืนมันให้อ่ะคือพวกคุณไม่ได้ผลนะเอาจริง
เอาใหม่ดิ
เฮ้ยมาใหม่ดิมาใหม่ดิ
เอาใหม่ดิ เห็นป่ะน้องใส่แม่ใส่แม่ใส่ดีน้อง
เอาโปมโปมไม่กล้าดันนี่หว่าแล้วก็จะเก่งจริง
เอาดิ
เอาดีน้องเอาดีเอาดี
เอาดิน้องเอาดิน้อง เอาดิเอาดิเอาดิไม่ใช่อ่ะอยู่ข้างในบ้านนู่นน่ะเอาทำไมปูไม่รู้ตำแหน่งอ่ะเกินไปเปล่าน้อง เออเอาดิเอาดิ
มาเด้มาเด้
เอาเอาเอาโปกตายโปกตาย เอาเอา
โอ้เป็นไงล่ะ
โอ้ ผมยิงอ่ะผมยิง
เอา
โจเซ่โจเซ่เหลี่ยมอ้าว
ผมยิง โอ้ โอ้ อะไรอ่ะคุณคุณดูคุณดูก็ดูไปนะครับ
เอา มันเป็นเทค มันเป็นเทคนิคครับน้องมันเป็นเทคนิคครับ
โอ
มันเป็นเทคนิคครับก็คือต้องให้คนตึงๆไปล่อโปรมาไงเออ
อืม้ อืมเออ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 โอ้โหแม่งฉลาด
อะไรวะอะไร
ก็แล้ว
ว่ะ
วะ
แบบมาดวงก็เลยให้ไก่น้อยฆ่าไปครับผม
เออ
อะไรวะอะไรวะ
เอออะไก่น้อยอะไรครับน้องนู่นไก่น้อยอ่ะอยู่ข้างล่างไม่ได้คิวนู่น <laughs> หัวเราะตีหลังดังกว่า
โอ้โห โอ้โหไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เออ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 
โอ้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โหใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นไอ้น้องใจเย็นใจเย็น
เออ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 คืออะไรวะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้
ครับเดียว
เออ
เฮ้ยมายิงมาดีมายิงมาดีมายิงมาดี
อุ้ยอุ้ย
โอ้ไม่มาพร้อมกันหลับมีผมยิงคนเดียวไหมโอ
สวัสดีแหละโบ
โอ้โห
้
ตายสวัสดีโบตาย
โอ้โห
เสื้อพี่เสื้อพี่สวัสดีโบตาย
เฮ้ยมาดึงน้อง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 
เสื้อพี่สวัสดีโบตาย
สวย
โบต้องตาย
สวย สวยสวยสวย josey ไปยิงโปรดิ josey โอ้
ก็ยิงอยู่ระเบิดอะไรเนี่ย
โอ้ josey ทำตัวมีประโยชน์หน่อยครับ
เออมีประโยชน์อยู่ดิโอ้ย โอ้ยโอ้ยโปมาเจาะโปจะตายโปจะตายโปจะตาย
ผมดึงน้องหนึ่ง เองไม่ดึงพี่ตายน้องเองไม่ดึงพี่ตายน้อง
มาดึง เฮ้ยมาดึงมาดึงมาดึง
เอ้ยนี่คนดีโปโอ้ยศูนย์วีเอง
มาดึงมาดึงมาดึง
โอ้ใจเย็นปู
เอาตายหมดแล้วเหรออุ้ยอุ้ย
โปแม่งกระจอกเกินใจ
เออ
เอาเอา
ไก่เลยเออ
ปูไม่
เออ
สวยพออ่ะ
ว่า
คือทีมผมกากเกินเอาง่ายเลย
เอาเอาเอาอะไรฮะ
ถ้ามีแค่ถ้ามีแบบมัดดวงสามคนอ่ะมันชนะ
ไม่เลยครับไม่เลยไม่เลย
ไม่ไม่ไม่
ไปแล้วเนี่ย
ไม่เลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวเมื่อกี้เออฝีมือไม่ดีอ่ะล้มอ่ะเออ
อันนี้แม่ง กระจอก
ตก
เอ้ยมันจะตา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 ยติดหัวติดหัวติดหัว
เอาโปก็จะตายเห
เอา
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
รอเอาเอาเลย
วิ่งกลับฐานเลยออกจากแบบวัดดวงดึงหัวไปนั่นน่ะ
เอา เอา เอาโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้เจ็บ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 
เจอแล้ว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 โอ้อยู่ไกลเกินบางทีอะ
โอ้ไกลเกินไกลเกิน มาดิน้อง
เออแป๊บนะ
เอามีแป๊บด้วยเหรอ
ปรับอันนี้ก่อน
เออโปรมีปั๊บได้ไงโปรอะ
ไม่นี่โปอ่ะโปมัน
อุ้ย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 ไอ้เหี้ยโอ้
เอาอุ้ย
เอาใครดาวเฮ้ยใครดาวเฮ้ย
โหเหี้ย เฮ้ยโอ้โหพี่
อุ้ยอุ้ยระเบิดกันโอ้เกือบระเบิดตัวเองว่ะ
ชุบเลยมันมาแล้ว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  โอ้โหวิ่งไปเร็วเกินบางทีอะ
โอ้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 
โอ้
น้องมา
โอ้
ยไว
แบกได้ผมน้องมา
เออเออ
เกิน
แบกโอ
เอ้ยโปยิงโปยิงไอ้เนี่ยโปยิง เอ้า
เอาเอาโปรตาย
เอ้า
โอ้
ระเบิดเอา
เอ้าเอ้า
เฮ้ย
เอาดูดูแบบมาดวงครับ
โอ้
แบบมาดวงนักกำจัดโปรของจริงอะครับผมดูดิวันนี้พี่ก็เลยมาแบกไก่มาได้สองตัวในทีมนะครับก็คือ
ใช่เหรอ เอ้ากระจอกเกินว่า
JOSEY X nine กับ
อะไรครับไก่น้อยอ่ะ
เบสอูนะครับผม
อะไรไก่น้อยครับอะไรครับไก่น้อยอ่ะ
เออ
แค่นี้ก็รู้ๆอยู่ครับว่าใครฝีมือแบบ
ไม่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 
หมอที่เป็นหัวหน้าทีมตอนนี้
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ถูกต้องแล้ว
เอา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 ดิเอาดิเอาดิเอาดิคนตึงอ่ะไปก่อนดิเราเราอย่าเพิ่งไปเอาดิเอาดิเอาดิเอาเอาเอาดิเอาดิเอาดิคนเดียวนะน้องอ่ะ
ผมนำเพื่อนทุกเกมฮะแค่นั้นแหละ
เฮ้ย เอาดิเอาดิเอาดิเอามาทำไมเนี่ยอย่าถอยหลังดิไปหน้าดิโอ้โห
ปาระเบิดผิดครับคุณแหกขี้ตาดูหน่อยเออ ไหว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 
โอ้
เออ
เชื่อผมไหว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 
ไหวก็บ้าแล้ว
ไหวน้องน้องไม่ได้แบกทีมไงพี่แบกพี่ไหวน้อง
โอ้
อุ้ย
ข้างหลังข้าง
เอ้า
อุ้ย
หลังอุ้ย
ไปดิเอ้า
ชนะ เอ้า
เอ้ย
ชนะเอ้าเอ้า
ชนะเฉยเลยโอ้โห
ระเบิดเอ้า อุ้ยเฮ้ยน้องน้อง
เบสมี่ไม่ได้ฆ่าเลยอะ
ไปเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวนี้น้องอะไรวะเอาเอาชื่อโจเซ่ไปอะเกินไปหรือเปล่าน้อง
เออเล่นโปรแล้วยังกระจอกขนาดนี้เลิกเล่นนะน้องจริงๆเลิกเล่นเลิกเล่น
เออ อะไรวะ เออตายว่ะนี่
เออเลยเลย
ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าการจะฆ่าโปรได้สามคิวนะมันเป็นอะไรที่แบบเทพเจ้าจริงๆนะ
ว่า เฮ้ยเดี๋ยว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 ดูดีๆก่อนสามคิวเหมือนกันตัวตึงเหมือนกันว่ะเอ้าใครอะข้างล่างอะ
คือมันมีมันมันมีแบบมันมีตัวแจกอะมันมีตัวแจกตังโปรหนึ่งคนอะเต็มเนี้ย
อุ้ย
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวครับ
โอ้ยเทพสองคนเห็นไหมเทพสองคนเออเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมเกือบไม่ไหวโปว่ะ <laughs> เกือบน่าอายไป แต่ว่าสุดท้ายคือคือโดนระเบิดผมไงมันตึงครับมันรู้ว่าล่วงหน้าโปต้องเดินไปทางนั้นน่ะเออโอเคครับทุกคนก่อนจะจากลากันไปนะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนถ้าชอบใจชอบใจก็กดแชร์ไปให้เพื่อนดูนะครับโอเคไว้เจอกันนะครับทุกคนจ๊กรู